น้องว่าตรงที่มัน intersect กันคือตรงไหนนั่นเอง
เปิดหนึ่งกับเปิด
ใช่เปิดหนึ่งที่เปิดห้าเปิดตรงกลางนั่นเองจบ งั้นคำตอบข้อนี้นะครับต้องตอบเปิดหนึ่งถึงเปิดห้าไม่ง่ายนะโจทย์อย่างเงี้ยพี่เตือนเลย น้องต้องกลับไปซ้อมเขียนจนคล่อง บอกเลยเลขคือการซ้อมเขียนซ้อมเขียนซ้อมทำซ้อมทำซ้อมจนจำได้ อืม ลืมอีกแล้วว่าจำชื่อไหมน้องอะไรนะ
นัดค่ะชื่อหนูจะสับกับพี่ทันนะคะ
นัท ทัน
ก็คืออนอหนูขึ้นมาแล้วทหารก็เปลี่ยนเป็นแบบ
เฮ้ยโคตรเท่ฮะ คือที่บ้านมีสองคน โอ้โหนี่ถ้าคนที่สามพี่นึกชื่อไม่ถูกเลยเนี่ยโอ้โห อืมพี่ทันใจดีไหมเนี่ย
ค่ะ
ใจดีไหม ใจดีเนาะอืม เขาดูอารมณ์ดีไหมที่บ้าน
ทุกวันนี้ค่ะเราติดเล่นไปหน่อย
อะไรนะ
ติดเล่นกับติดเพื่อนไปหน่อย
นี่ โอเค
ตอนนี้ให้เข้ามาเที่ยวที่
อ๋อโอเคโอเคโอเค แต่นะก็ให้กำลังใจด้วยนะ อืม แม่ ชอบอยากได้ feel แบบมีน้องสาวบ้างอะ <laughs> ของพี่มีแต่น้องชาย พี่น้องกันสามคนผู้ชายไอ้ห่าตีกันไตห่าเออ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูข้อสิบเอ็ดกันดีกว่า นะครับข้อสิบเอ็ด ข้อเนี้ยพี่บอกเลยนะ ต้องเข้าสูตรไหนแน่ๆไม่ต้องคิดเยอะเลย
ศูนย์ สอง
สูตรสองต้องเป็นเครื่องหมายอะไรกว่า น้อยกว่าตัวนี้เป็นเครื่องหมาย
มากกว่าเท่า
ต้องเข้าสูตร สามนี่เลยชัดเจนสูตรนี้สูตรเดียวเลย พี่อุ๋ยแต่มันมีเท่ากับอ่ะก็ใส่เท่ากับเท่ากับแค่นั้นเอง ทีนี้ถ้าน้องจะเข้าสูตรสามเนี่ยน้องต้องถอด f เป็น x มากกว่า a ก็คือถอดมาเป็น x ลบสาม แล้วก็ x มากกว่าเท่ากับ x บวกห้า ส่วนด้วย x บวกสองอย่างนี้ก่อนอันแรกทันไหม เสร็จแล้วสูตรสามมันเซ็งตรงที่มันต้องตามด้วย u อะไรน้อง union เสร็จแล้วก็ถอดมา f ก็คือเป็น x ลบสามส่วนด้วย x กับเครื่องหมายเป็นน้อยกว่าซึ่งต้องน้องต้องใส่เท่ากับไปด้วย แต่มันต้องติดลบ a พี่อยากรู้มากเลยคำว่าติดลบตรงนี้แปลว่าพี่ต้องเอาลบคูณบนหรือว่าคูณทั้งบนคูณทั้งล่างเพราะเด็กชอบเข้าใจผิดกันเยอะ
ทำบนทำล่าง
บนอย่างเดียวครับ จำไว้เลยครับต้องคูณแค่บนอย่างเดียวเพราะอะไรพี่เล่าให้ฟัง ถ้าน้องเอาลบ คูณทั้งบนกับล่าง มันจะกลายเป็นอย่างนี้ ทันปะ ซึ่งอย่างเงี้ยน้องรู้ว่าลบจะลบเป็นอะไร บวกอันเนี้ยมันจะได้สองส่วนสามซึ่งมันจะคนละอันกับอันเนี้ยลบเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นการคูณลบจะต้องคูณแค่บนกับล่างอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เขานิยมข้างอะไรมากกว่า ข้างบนมันเลยเป็นลบสองส่วนสามอย่างเงี้ยถูกออกปะ อ่ะอันนี้โน้ตไว้นะ อ่านี้ถ่ายนี้ไว้ก่อนข้อสิบอ่าข้อสิบไม่ยากนะครับข้อสิบไม่ยากเดี๋ยวเรามาดูข้อสิบเอ็ดกัน จะปิดคอร์สแล้วถามตรงพี่พูดตรงๆเลยนะไม่เขินเลยนะ พี่ยังไม่มั่นใจเวลาพี่เรียกชื่อ เราเลย เพราะในสมองพี่ก่อนเรียกเนี่ยมันจะตึ๊กตึ๊กคือมันจะสลับกันได้เข้าใจปะเพียงพอพอเพียงอะไรเงี้ยคือมันจะแบบมันมีทริคในการจำไหมอ่ะ
หนูเพียวอีกคนหนึ่งพอ
อ้าวหนักกว่าเดิมอีก อันนี้เพียว แม่งกู
หนูขอเรียนวันอาทิตย์
มันหนักกว่าเมื่อกี้อีกเมื่อกี้กำลังจะเฮ้ยมันมันจะเพียงพอเลยเพียงคนละคนเลยทีนี้ หนักพี่อุ๋ยคะหนูเกลียดพี่เลยพี่ขอโทษ เออ โห มีคนเคยทักไหมเนี่ยหน้าคล้ายกัน มันต้องใช่อยู่แล้วขนาดพี่ยังสับสน เออโอ้โห สุดยอดจริง อ่ะพี่ขอโทษแล้วกันพี่จำได้ละเพียว วันหลังต้องมีป้ายชื่อเออพี่แป๊บแป๊บพี่จะทำป้ายแล้วมาคล้องอ่ะคนนี้นะนี่นะโอเคจะจำไม่ไปสับกันพี่สมองไม่ค่อยดีในการจำหน้าคน น้องเคยเหมือนกันนะทักน้องผิดอะ ที่ห้างเนี่ยเห็นเดินมาเอ้าไอ้ชัด เฮ้ยเป็นไงบ้าง ใครครับ <laughs> เอ้าชัด ไม่ได้ชื่อชัด โทษนะครับโทษ เหี้ยโคตรอายเลยตัด ดีไม่ตบหัวมันนี่ฮะโดนมันต่อยหน้าแน่เลยเนี่ย สองอันแยกกันนี้นะจะบอกว่าข้อสิบเอ็ดเนี่ยต้องเข้าสู่ที่สาม สูตรที่สามเพราะว่าที่มันมีเครื่องหมายมากกว่า พี่เลยต้องเข้าเครื่องหมายมากกว่าซึ่งมากกว่าคือน้องถอดแอปเป็นตัวนี้เลยก็คือตัวนี้ถอดแอปเป็นตัวนี้เลยเสร็จแล้วตัวนี้ลอกมาเหมือนเดิมแล้วก็ตามด้วย union อันนี้ union เสร็จแล้วสูตรที่สามเนี่ยต้องกลับเครื่องหมายเป็นน้อยกว่าอันนี้กลับเป็นน้อยกว่าและคูณ a ด้วยลบ จำไว้ว่าถ้ามีเศษกับส่วนการคูณลบคูณเฉพาะข้างอะไรอย่างเดียว ข้างบนอย่าคูณบนกับล่างเพราะมันจะไม่มีผลเข้าใจไหมชัดเจนเนี่ย พี่พูดตลอดเลยเชื่อไหมวันสอบจริงก็ต้องมีน้องม สี่ ทำไม เออคูณทั้งบนทั้งล่างโอ้ตายแล้วฉันสงสารนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรตอนนี้รู้แล้วนะ ทีนี้พอได้นี้เสร็จก็แยกกันคิดแล้วก็ยูเนียนกันอ่ะเริ่มซ้ายมือก่อน คูณไขว้ได้ไหมคอรนอ ไม่ได้ต้องย้ายทั้งก้อนไปทำไม ลบแล้วก็คิดคอรนอรวมทีเดียว เพราะฉะนั้นครับเราย้ายมาลบกันเลยดีกว่า ซ้ายมือมี x ลบสามส่วน x ก็ลบด้วย x บวกห้าส่วนด้วย x บวกสองมากกว่าเท่ากับศูนย์นี่ลอกมาเลย เสร็จแล้วคอรนอมันจะมีสองตัวนี้ก็เอา x บวกสองคูณไขว้ข้างบนก็จะเป็น x ลบสามคูณด้วย x บวกสอง อันนี้เอา x คูณขึ้นมาก็จะเป็น x บวกห้าคูณด้วย x และรวมทั้งหมดด้วย x กับ x บวกสอง มากกว่าเท่ากับศูนย์นี่ เสร็จแล้วตัวนี้กระจายเข้าไปครับ ก็จะเป็น x กำลังสอง ใกล้ด้วยลบ สาม x ไกลก็ได้ สอง x เสร็จแล้วข้างหลังเจอข้างหลังก็ได้ลบหก ตัวนี้เอา x กระจายเข้าไปเป็น x กำลังสองเจอลบข้างหน้าก็เป็นลบ x กำลังสอง x ไปคูณห้าได้ x เจอลบข้างหน้าเป็นลบ ห้า x แล้วก็ส่วนข้างล่างด้วย x กับ x บวกสอง คือข้อนี้เป็นข้อสังหารของอาจารย์เลยบอกเลย คือ แกจะชอบออกอะไรที่มันแบบ เด็กทำไม่ทันน่ะ บางทีก็เคยสงสัยนะเพื่ออะไรวะออกอย่างเงี้ย เออ คือถามว่าถ้ามันแบบ กันบ้านให้เด็กฝึกทำอ่ะพี่ว่าดีเพราะคนไหนที่เขาขยันเขาชอบเขาจะได้แบบเจอโจทย์แปลกๆเขาจะได้ฝึกได้ แต่คนส่วนใหญ่มันไม่ได้ชอบเลขทุกคนนะเว้ย ใช้คำว่าคนส่วนใหญ่เลยนะ พี่รู้เลยขนาดพี่เป็นคนชอบเลขพี่ยังรู้เลยว่ามันไม่ใช่ทุกคนจะชอบและส่วนใหญ่เขาไม่ชอบกันด้วยเราก็ต้องเห็นใจ อ่ะทีนี้พอได้ตัวนี้เสร็จน้องว่าข้างบนใครเจ้ากัน อืมพี่ก็ว่า x กำลังสองกับเจ้ากัน เสร็จแล้วก็จะมีตัวลบ สาม x สอง x ลบ ห้า x เอา สาม x ลบ สอง x บวก สอง x ก่อนก็เหลือเป็นลบ x ลบ x ลบ ห้า x เป็นลบ หก x ก็จะเป็นลบ หก x แล้วก็ลบหก ก็จะกลายเป็นลบ หก x เดี๋ยวกันนะทำตรงนี้ต่อเลยก็ได้ ลบ หก x ลบหก ส่วนข้างล่างด้วย x กับ x บวกสอง มากกว่าเท่ากับศูนย์อืมค่อยๆเขียนทีละนิด ซึ่งตอนนี้แปลว่าเราจะได้ทางขวาเป็นเลขศูนย์เรียบร้อยแล้ว แล้วมี x ทั้งหมดสามชุดบน ล่างแล้วก็อีกอันหนึ่ง เอาตัวที่ง่ายก่อน อย่าง x เฉยๆอะเวลาเขียนเส้นจำนวนมองเป็นเลขอะไรถ้า x เฉยๆศูนย์ถ้า x บวกสอง ลบสองแต่ถ้าอยากรู้ข้างบนเป็นเลขอะไรจับเท่ากับศูนย์ ข้างบนมันคือลบ หก x ลบหกเดี๋ยวลองจับเท่ากับศูนย์ดู ย้ายลบหกไปก็จะได้หก ย้ายลบหกไปหารก็จะได้ลบหนึ่งอ่าแสดงว่าข้างบนลบหนึ่งจริงไหม ซึ่งถ้าเราเรียงลบหนึ่งเรียงลบสองเรียงศูนย์เนี่ยลบสองจะน้อยสุดลบหนึ่งจะลองมาศูนย์จะอยู่นี่ แล้วที่สำคัญน้องระวังด้วยนะหน้า x ติดอะไรด้วย ติดลบเพราะฉะนั้นเวลาเริ่มเครื่องหมายต้องเริ่มด้วยอะไรก่อน ลบบวกลบบวกสลับกัน โจทย์ต้องการมากกว่าเท่ากับศูนย์ครับมีเท่ากับแปลว่าปิดแต่ว่าข้างล่างตรงลบสองต้องเปิดตรงศูนย์ต้องเปิดแต่ว่าตัวข้างบนปิดได้ที่ลบหนึ่ง มากกว่าศูนย์ช่วงบวกครับจะเป็นตรงนี้ เนี่ยคือคำตอบของกรณีแรก กรณีแรกคือกรณีแค่นี้ น้องลองดูดูดิ เด็กแม่งต้องแบบโอ้โหกูกว่ากูจะเสร็จแค่นี้ เอาตรงๆข้อนี้ไม่ควรเป็นข้อสอบปลายภาคเข้าใจปะ แต่อาจจะเป็นการบ้านก็ได้อาจจะเก็บคะแนนให้คะแนนเยอะโอเคได้ให้นักเรียนไปทำมาใครทำได้ครูให้คะแนนนะ เพราะมันเสียเวลามันนานมาก นี่แค่ครึ่งเดียวนะจริงไหม ยังเหลืออีกอะไร อีกครึ่งซึ่งเดี๋ยวต้องหามาแล้วอยู่ด้วยกัน อ่ะมาเดี๋ยวมาดูอีกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งถามน้องดีกว่าต้องย้ายยังไง ต้องย้ายยังไงอีกครึ่งหนึ่ง ก็ต้องย้ายไปลบใช่ไหม แล้วก็เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตรงนี้ขออนุญาตเอาไปทำทางซ้ายนะครับตรงดอกจัน ย้ายไปลบ ทางซ้ายมี x ลบสามส่วน x อยู่ แล้วก็ย้ายทั้งก้อนมาลบ เป็นลบ x ลบห้า ส่วนด้วย x บวกสอง แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ นี่เขียนไป น้องบอกพี่อุ๋ยคะนี่พี่ตั้งใจเว้นที่ให้หนูไม่พอใช่ไหมคะ พพี่ขอโทษครับพี่นึกว่ามันจะจะพอตอนแรก เสร็จแล้วเราก็ทำการคูณไขว้ เอาเนี้ยไปคูณอันนี้ก็จะเป็น x ลบสามกับ x บวกสอง ตัวนี้คูณไขว้ขึ้นมา x ไขว้มาก็จะเป็นลบวงเล็บลบ x ลบห้าแล้วก็ x ส่วนข้างล่างด้วย x กับ x บวกสองน้อยกว่าเท่ากับศูนย์เขียนไปเรียบร้อย เอานะ ชีวิตบางทีมันก็ ต้องเจอเรื่องที่มันไม่คาดฝัน <laughs> น้องบอกกูเจอทุกวัน มีเด็กบอกพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยอาทิตย์หน้า จะสอบปลายภาคมีโอกาสฝนตกน้ำท่วมไหมจะได้มึงไปสอบไอ้เหี้ยมันนี่วางแผนขนาดนี้เลยเนี่ย เฮ้ยแต่ถ้าถามพี่นะ ถ้ามันตกอย่างอย่างวันนั้นเนี่ยแล้วแม่งตกติดต่อกันเนี่ยไอ้เหี้ยโรงเรียนแม่งท่วมอ่ะพี่ว่าสอบก็สอบไม่ได้ แล้วถ้าให้พี่เดา พี่ว่าไม่มีทางสอบออนไลน์ แต่มันจะแค่เลื่อนไปทำไม
เรื่องอะไร
เออ เลื่อนเลื่อนไปอีกปิดเทอมมันก็น้อยลงอ่ะ เออ พี่ว่าก็ไม่ดีเหมือนกันนะอืม บางโรงเรียนนี่ท่วมแบบท่วมหนักเลยนะเว้ยเออโหดนะ อ่ะโอเค ทีนี้ ตัวนี้กระจายกันครับก็เป็น x กำลังสอง ใกล้ได้ลบ สาม x ไกลก็ได้ สอง x เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นลบหก เสร็จแล้ว x ตัวนี้คูณเข้าไปเป็นลบ x กำลังสองเจอลบเป็นบวก x ตัวนี้ไปเจอลบ ห้า x เจอลบเป็นบวก ข้างล่างก็เหมือนเดิมครับ อารมณ์เหมือนทำสองข้อเลยอะน้องเข้าใจคำนี้เนาะเหมือนเราทำสองข้อเลยแต่ก็ต้องทำอะ ทีนี้ x กำลังสองข้างบนไม่ได้เจ้ากันแล้วครับมันจะรวมกันเป็น สอง x กำลังสองลบ สาม x เจอ สอง x เป็นลบ x ลบ x เจอ ห้า x เป็น สี่ x เสร็จแล้วมีเลขลบหกด้วย ข้างล่างก็จะเป็น x กับ x บวกสอง เรียกว่าลุยกันสุดๆข้อนี้ น้องเดาว่าข้างบนต้องทำไงต่อ ก็ต้องแยก factor แต่ก่อนแยกมีคำแนะนำนิดนึง เลขสองเลขสี่เลขหกเป็นเลขคู่ดึงตัวร่วมสองออกก่อนได้ไหม ได้เพื่อให้เลขมันน้อยลง จำไว้นะการที่เลขน้อยลงจะทำให้การแยก factor ทำไมขึ้น มันง่ายขึ้นอันนี้พี่พิสูจน์มาแล้วว่าจริงว่ะ ต่อให้พี่ชอบแยก factor นะพี่ก็ไม่อยากแยกเลขเยอะๆพี่แยกให้แล้วกันครับ ข้างบนจะแยกได้สองอันอันหนึ่งเป็น x บวกสามอันหนึ่งจะเป็น x ลบหนึ่ง ส่วนข้างล่างก็จะกลายเป็น x กับ x บวกสอง น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ เสร็จแล้วเขียนเส้นจำนวนเลยครับ มันจะทั้งหมดสี่วงเล็บน้อยสุดคือลบสาม แล้วก็มีลบสอง แล้วก็มีศูนย์แล้วก็มีหนึ่ง เสร็จแล้วก็เริ่มจากเครื่องหมายบวกลบบวกธรรมดาครับ น้อยกว่าศูนย์คือช่วงลบ น้อยกว่าศูนย์คือช่วงลบ ตรงศูนย์กับลบสองไม่เอานะครับแต่ตรงที่อื่นเอา จะบอกว่าเนี่ยคือคำตอบของกรณีที่สอง สูตรหนึ่งใช้ไปแล้ว สูตรสองใช้ไปแล้วข้อนี้คือสูตรสาม สาเหตุที่พี่ไม่ค่อยชอบสูตรสามเพราะว่ามันต้องมันมีสองอัน union กันเข้าใจไหมเออ ซึ่งตอนนี้เราได้คำตอบสองอันแล้วแต่คำตอบสองอันนี้ยังไม่จบให้น้องเดาต้องทำไงต่อ เออจะมา union เอาเส้นจำนวนนี้ กับเส้นจำนวนที่เราได้มาก่อนหน้านี้มา union กัน ซึ่ง union ก็ต้องเอามารวมกันอ่าเดี๋ยวพี่เขียนเอามารวมให้ดู ข้อนี้นี่เป็นข้อที่พี่ไม่อยากให้อาจารย์ออกจริงๆเลยนะใจร้ายมากเลย แต่ก็แล้วแต่อาจารย์แต่ละคนนะครับพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน บางครั้งเรามองมุมหนึ่งเขาอาจจะมองมุมอีกมุมหนึ่งที่แบบ ต่างกันนะ